สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วค่ะ มาดูนะคะว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดามให้ หกหกสี่เก้าเก้า นะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าการงานของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไร เขาบอกว่าการงานดีมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยจะได้ผลประโยชน์นะคะ ได้รับค่าตอบแทนที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเราหนุนให้เรามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินเดือน แต่ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตมากยิ่งขึ้น หรือธุรกิจของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับใครที่ทำอาชีพอิสระบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการกอบโกยนะ มีมีงานเข้ามาตลอดนะคะ แล้วก็มีเงินเข้ามาทำเรียกว่าเรียกได้ว่า ได้ค่าตอบแทนนะคะ มีงานเยอะแล้วก็ค่าตอบแทนคุ้มค่าเงินไม่ขาดมือ ทีนี้เรามาดูรายได้กันบ้าง ในเมื่องานดีรายได้จะเป็นอย่างไร รายได้มีเข้ามาหลายทิศหลายทางก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายของคุณเยอะเหลือเกินนะคะ ต้องบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายเยอะเหลือเกิน เวลาที่คุณจะหยิบจับใช้เองเนี่ย มันต้องกระเม็ดกระแหม่ รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยแทบจะไม่ค่อยกล้าใช้นะคะ มันมีค่าใช้จ่ายรอท่าเยอะจนทำให้เจ้าตัวเองไม่กล้าใช้เงินเท่าไหร่นัก ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักเอาเอาที่คนโสดก่อนนะคะสำหรับคนโสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนนี้เขาเรียกว่ามีเสน่ห์มีคนจะมามอบความรักให้เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะอยู่เฉยๆก็มีโอกาสที่จะมีคนเดินก้าวเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะมีเข้ามาแล้วกำลัง พูดคุยกันก็ได้ ในที่นี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้คู่ครองเนี่ยมีอะไรก็หยิบยื่นให้เราอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเรียกร้องอะไรหรือว่าเดือดร้อนอะไรคู่ครองคอยช่วยเหลือ ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีนะคะ มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง เขาบอกว่า ถ้าเป็นวัยหนุ่มสาววัยทำงานถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ แต่ถ้าคนที่ห้าสิบอัพไปแล้วก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ ก็สุขภาพเป็นไปตามวัย ใครที่ชอบกินดื่มเที่ยวก็ต้องลดละลงไปบ้าง มันอาจจะทำให้สุขภาพของคุณย่ำแย่ได้ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอันตรายอะไรนะคะ เป็นเรื่องที่ถือว่ายังเป็นแบบเจ็บป่วยแบบเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์สิ่งที่ ที่ต้องระวังนะคะสำหรับคนที่ป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะหายจะได้พบหมอเก่งแต่ว่าเขาให้ระวังเรื่องการกินดื่มเที่ยวที่จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะ ไขมันนะคะไขมันอุดตันเส้นเลือดหรือเป็นการที่เรียกว่า ดื่มมากเกินไปดื่มมากเกินไปอาจที่จะขับรถขับลามีปัญหาเกิดขึ้นแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะคะมาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างโชคลาภในที่นี้เขาบอกว่า จะเอ่อจะเรียกว่ามีโชคไม่ใช่นะเพราะว่าเวลาที่จะซื้อเนี่ยมันมาหลายตัวเหลือเกินทำให้คุณไม่รู้จะตัดสินใจซื้อเลขไหนดีมันเลยทำให้บางทีเนี่ยทิ้งไอ้เลขที่ถูกไปหรือบางทีซื้อเหวี่ยงแหไปซะเยอะแยะเลยพอถูกแล้วมันไม่คุ้มทุนนะคะเพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็เรียกได้ว่าโชคลาภลาภลอยไม่มีนะถึงมีมันก็น้อยมากเลยหรือบางทีก็ถูกแล้วก็ไม่คุ้มทุนก็ว่าได้นะครับก็เสี่ยงกันน้อยๆหน่อยหรือถ้าเลขมันไม่ถูกใจจริงๆก็อย่าไปซื้อมันเลยถ้าคิดว่าเราไม่มีโชคลาภมาตลอดก็อย่าเสี่ยงนะคะมันเอ่อเรื่องลาภลอยมันเกี่ยวกับบุญวาสนาเดิมของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นเอ่อเพื่อจะได้รับข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามและเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามค่ะดูดวงเอ่อ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวงและเพจของมาดามดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ